สวัสดียามแลง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ห่างหายไปนาน หลังจากออกจากป่าหิมพานต์ เฮาก็บ่ได้ปิ๊กเข้าไปแหมเลย วันนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆ เกยแข้งเกยขา กิ๋นน้ำเปล่าเป๋นบ่าวบ้านๆ รสชาติบ่จัดจ้านเอาอย่าเลย เฮ้อ ไปอู้มาก็นั่งจ่มเป๋นกำกึ๊ดอยู่หั้น หนักอกหนักใจ๋ นั่งจ่มอยู่สักกำก็ได้ยินเสียงหยังแว่วๆ แจ๋วๆ มาจากป่าหิมพานต์ รอช้าอยู่อย่างไร เอาละก่ะ ว่าแล้วก็ต๋ามเสียงต๋ามสายของเสียงนั้นไป พอไปเถิงก็เป๋นว่าเป๋นเสียงของหม่อมแม่ แม่เอิ้นมาหื้อมาผ่อเห็ด มันเป๋นเห็ดอะหยังแม่ก็บ่เข้าใจ๋ แม่ก็บ่แน่ใจ๋ ส่วนตั๋วเฮานั่นก็ซ้ำไปใหญ่ จะไปฮู้จักหยังหั้น <laughs> เอาละก่ะ ผ่อไปผ่อมาหน้าต๋ามันก็ผ่ออย่างเห็ดโคนขี้ไก่ เห็ดมันชอบออกต๋ามจุ่มปวกหั้นน่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่แน่ใจ๋อยู่ดี ก็เลยผ่อแม่เก็บไปเก็บมาก็ได้อย่างตี้หันเนี่ย เก็บไปบ่ดายนะ สุดท้ายก็บ่ได้กิ๋นสักกำอะ เยียะหยังนะ ก็บ่กล้ากิ๋นนะก่ะ ถามอย่างใดอะ บ่ได้น้อยเนี่ย <laughs> อู้เล่น เอาละก่ะ เฮาก็เลยจะมาขอความฮู้จากทุกคนทุกท่าน หรือแฟนเพจตี้น่ารักทุกคน ว่าใผคนใดนี่ตี้ฮู้จักว่าเห็ดนี่มันจื้อหยัง เห็ดชนิดนี้มันจื้อหยัง มันกิ๋นได้ก่อ และถ้ามันกิ๋นได้ สูเขาชอบเอาไปเยียะหยังกิ๋นนะ ถ้าใผฮู้ก็จ้วยบอกเฮากำเน่อ